สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว DX Boonboom Killer Robo and Boonboom Danger Set ครับ ก็ได้เลิกถ่ายสักทีนะครับสำหรับตัวงาน P-Bandai ตัวสุดท้ายของกระบวนการ boonboomger นั่นเองนะครับผมซึ่งกล่องนี้เนี่ยเป็นตัว P-Bandai อย่างที่บอกนะครับเขาก็จะให้ของมา 2 อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัว boonboomger ไม่ใช่ boonboomger สิต้องเป็น Boonboom Killer Robo นะครับกับอีกหนึ่งชิ้นก็คือตัว Boonboom Danger นะครับผมก็ คือตอนแรกผมเข้าใจว่ามันมีรูปแบบเดียวทุกคนออกตัวเลยว่านึกว่ามีรูปแบบเดียวก็คือเป็นกล่อง P อย่างเดียวนะสุดท้ายแล้วเขาออกมา2แบบนะครับก็คือคนที่เก็บแค่ Boonboom Killer ก็มี นะครับออกเป็นกล่องแยกออกมาถูกกว่าด้วยนะผมไม่รู้ไงก็เลยแบบ ซื้อตัวนี้ไปนะครับ P ตัวนี้ไปนะครับเท่ากับว่าผมได้มา2อย่างนะราคานี่หูฉี่เลยทีเดียวนะครับผมก็ขอกำลังใจนะครับเป็นคนละ1ไลค์แล้วก็1แชร์ก็พอนะครับผมแค่นี้ก็เป็นบุญคุณมากแล้วนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ได้นะครับผมก็สามารถที่จะสแกน QR code ก่อนหน้านี้นะครับก็โดเนทกันเข้ามาได้นะครับเป็นค่าของเล่นเล็กๆน้อยๆก็ได้นะหรือจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับผมก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องของเจ้างาน P-Bandai กล่องนี้กันนะครับแน่นอนนะครับว่างาน P-Bandai เนี่ยเขาก็จะให้กล่องน้ำตาลแบบนี้มานะครับผมซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยกล่องนี้มันอาจจะไม่มีค่าอะไรนะครับผมดูจากหลายๆช่องมานะเขาบอกว่ามันก็เป็นแค่กล่องพัสดุแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าคนไทยเรานะครับสายสะสมอย่างเราๆเนี่ยครับผมก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆนะสำหรับเจ้ากล่องน้ำตาลนี้นะครับก็จะมีบาร์โค้ดของรหัสสินค้าของตัวนี้นะครับแล้วก็ชื่อของงานนี้นะซึ่งอ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกแต่คาดเดาว่าอันนี้ DX นะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเขียนว่า Boonboom Killer Robo นะ ส่วนอันนี้นะเห็นไหมเขียนเหมือนกันเห็นป่ะว่าเนี่ยนะเขียนเหมือนกันนะครับภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาญี่ปุ่น4ตัวแรกเห็นนะบุนบุมอันนี้ก็เป็นบุนบุมเหมือนกันนะครับ คำหลังก็น่าจะเป็น Danger นั่นเองนะครับผมก็คาดเดานะคาดเดาใครอ่านภาษาญี่ปุ่นเก่งก็ มาสอนกันได้นะครับน่าจะสนุกเหมือนกันสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะดูตัวหนังสือแล้วน่าเขียนดีนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายอะไร อ่ะเราอื่นก็ไม่มีแล้วนะนี่เห็นนะเป็นกล่องน้ำตาโล่งๆเลยนะครับผมด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะผมยังไม่ได้กรีดแล้วนะเดี๋ยวมาแกะพร้อมทุกคนเลยนี่แหละก็ขออนุญาตไปกรีดออกมาก่อนนะครับแกะได้ครั้งเดียวนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมไว้เลยนะ มาเริ่มกันเลย นี่มาแล้วนะ ก็จะมีกระดาษไขปะเขาเรียกกระดาษไขปะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับผม ไม่อยากแกะเลยอะ <laughs> คือสวยมากนะ เดี๋ยวขอไปเอาออกมาจริงๆจังๆแล้วกันนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับผม แต่สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้นะ ผมรู้สึกว่าเขาชูไอ้นี่มากไปทุกคน เนี่ย Boonboom Danger อ่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหุ่นใช่ไหม มันเป็นแบบงาน DX ของหุ่นยนต์นะครับ แต่เขามีไอ้เครื่องแปลงร่างเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบ เต็มครึ่งกล่องอ่ะ นึกออกปะเหมือน present อันนี้มากกว่าตัวหลังนะครับ ทั้งที่ตัวหลังนี่คือตัว Boonboom Killer Robo นะ แล้วก็3คนนี้เนี่ย ถ้าที่ผมไปดูในวิกิมาก็คือคนบังคับไอ้ตัวนี้นั่นแหละนะแล้วก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ Boonboom Killer Robo นะ ภาษาอังกฤษตรงนี้เนาะ นะ อันนี้ผมก็เข้าใจว่ามันคือตัวนี้แหละ Boonboom Danger นะครับผม มีตัวร้าย3คนเขา เฟี้ยวฟ้าวนี่ แล้วก็หน้าตาของหุ่น แต่เท่าที่ผมดูในวิกิอ่ะ เหมือนมันจะมี part เสริมมีตัวหนึ่งด้วยนะ ก็คือจำชื่อไม่ได้ แต่ที่มันเป็นดาบอ่ะ แต่ในกล่องนี้มันไม่มีให้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวนั้นต้องไปหาที่ไหน ใครพอทราบก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้เนาะ นี่นะครับ ข้างๆกล่อง Boonboom Killer Robo and Boonboom Danger นะครับ อีกด้านหนึ่งล่ะ เหมือนกันนะครับ ด้านบน ก็เหมือนกันนะ ด้านล่างล่ะ ภาพก็เป็นพวก อะไรไม่รู้ <laughs> แปะมาเต็มกล่องเลยทีเดียวนะครับ สายถ่าน LRCC นะครับ คูณ2เนาะ ก็คือน่าจะเล่นกับตัวนี้ปะ ตัวถ่าน หรือตัวนี้ว่ะ น่าจะตัวนี้เนาะ ถ่าน นี่นะครับ หลังกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของคู่มือนะ สแกนคู่มือไปได้เลยนะครับผม แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เขียนบอกอีกนะ LRCC คูณ2นั่นเอง นะ เต็มๆ นี่นะครับ หลังกล่อง เอาง่ายๆ คือมันก็คือตัวย้อมของ boonboomger Robo นั่นแหละนะครับ มาใส่ detail เปลี่ยนสีนู่นนี่นี่หน่อยนะ ก็จะได้เป็นหุ่นตัวร้ายขึ้นมานะครับ โดยที่ตัวนี้จะชื่อว่า Boonboom Killer Trailer นะ ตัวนี้จะเป็น Boonboom Killer Wagon และสุดท้ายก็จะเป็น Boonboom Killer Off-Road นั่นเอง รู้สึกว่าตัวนี้สลับที่กันทุกคนนะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นออฟโรดนะ ตัวนี้จะเป็น Wagon นั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้รอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาของออกมาจริงๆจังๆละ จะได้เล่นกันสักทีนะครับไป มาดูกันชัดๆนะครับสำหรับ 3 คันที่เขาให้มาเนาะก็จากหลังไปหน้าแล้วกันนะครับคันนี้ จะเป็น Boonboom Killer Wagon นั่นเองนะครับผมก็คือบุญบุมวากอนนั่นแหละนะเอามาทำสีใหม่เนาะก็เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เติมสีสนิมเข้าไปนะสีส้มเนาะก็เลยดูกลายเป็นแบบ คันใหม่ขึ้นมานะเรื่องย้อมนี่ไว้ใจ bandai อยู่แล้วนะครับผม อ่ะนี่นะครับจุดขยับก็จะมีล้อทั้ง4ล้อนั่นเองนะ แล้วก็ หมดแล้ว <laughs> นะหมดแล้วจะขยับอีกทีก็คือจะเป็นใน ฟอร์มของ Attack Mode นั่นเองนะครับก็จะมีตัว หมัดข้างหน้าที่ขยับได้นึงๆๆเนาะแล้วก็ตัวนิ้วตรงนี้นะครับที่ขยับได้ แล้วก็ต่อไปเป็น Boonboom Killer Off Road นั่นเองหรือ Boonboom Off Road นะครับย้อมสีใหม่ก็เป็นสีดำแซมน้ำตาลแล้วก็ตรงกระจกเนี่ยเป็นสีสนิมสีส้มนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าจุดขยับก็เป็นล้อเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแล้วจุดขยับอื่นๆไม่มีนะครับผมนี่เห็นปะ ย้อมเก่งจริงๆนะครับค่ายนี้ ต่อมาเอาสองหลบออกก่อน สองคันนั้นหลบไปก่อนนะครับจริงๆแล้วแกะกล่องมาตอนแรกนะครับเราจะได้มาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ ชัดไหม <laughs> มันก็คือ Boonboom Trailer นั่นเองนะครับผมก็ย้อมสีเหมือนกันนะใส่กระจกเป็นสีส้มนะเติมสีส้มเข้าไปแล้วก็ย้อมจากสีขาวนะครับกลายเป็นสีดำ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับผมนี่มีล้อดัมมี่อยู่2ล้อด้วยนะนี่นะครับผม2ล้อนี้นะ2ล้อนี้หมุนได้นะครับผมล้อหน้าหมุนได้ ด้านล่างมีแค่นี้นะครับแน่นอนว่า ล้อ4ล้อหมุนได้แต่อีก2ล้อนี่หมุนไม่ได้นะครับด้านบน นี่เหมือนเดิมเด้นะครับเหมือนลายตรงนี้จะเปลี่ยนนะถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวลองเอา2ตัวมาเทียบกันนะครับ เทียบได้ป่าวะอีกตัวหนึ่งผมประกอบร่างยักษ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะโอเคทุกคนน่าจะจำภาพกันได้อยู่นะนี่นะครับอีกข้างหนึ่ง ผมชอบลวดลายตรงนี้เขานะ ดูเป็นตัวโกงดี สองข้างเหมือนกันไหมโอเคเหมือนกันนะโอเคแล้วก็จะให้หน้ากากชิ้นนี้มานะครับผม ดีเทลสินี่เป็นไง เหมือนเครื่องยนต์เนี่ยนะเป็นเหมือนท่อไอเสียนะครับตรงนี้นะ ปั๊บปั๊บปั๊บมา แล้วก็เอามาประกบหน้าแค่นั้นเองนะ นี่แค่นี้เรียบร้อยมันใส่หน้ากากนะครับโอเคเดี๋ยวไปแปลงเป็น Attack Mode ให้ดูนะครับผมสำหรับ2คันนี้เนาะ แปลงเป็น Attack Mode เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะรวมร่างแล้วนะครับผม วิธีการแปลงเป็น Gauge Mode เนี่ยก็คือทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนกับตัว Boonboom Killer เลยนะ ผมก็เลยไม่แปลงให้ดูแล้วข้ามมาเลยนะครับผม โอเค มาเตรียมฟอร์มแขนสองข้างไว้ก่อนนะครับผมนี่ก็ตัวออฟโรดนะครับ ก็คือเปิดกระโปรงหลังไปด้านหลังฟ้าบดันสองข้างลง แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะเหมือนกับตัว Boonboom Off-Road นั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ พับแขนลงฟ้าบเสร็จแล้ว เตรียมไว้สองข้าง ออกไปก่อน ตัวนี้ทำอะไร แผ่นนี้นะครับ ปิด ไปด้านข้าง1แป๊ก อีกข้างอีก1แป๊ก เรียบร้อย จากนั้นก็ ยกขึ้นนะครับ ฟ้าบ ตรงนี้ จะเห็นสีที่เทาๆสองข้างนะครับ ดันไปด้านหลังก่อน1แก๊ก หรือจะ2แก๊กก็ได้นะ2แก๊กจะปลอดภัยกว่านะครับ จะไม่โดนเนาะ2แก๊กแล้วบิดครับผล บิดครับผมครับผลอะไรล่ะ <laughs> บิดแล้ว1ข้างอีก1ข้างฟ้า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 เรียบร้อยเกินด้วยจากนั้นก็ตบมันลงนะ ฟ้ามาแบบนี้มาประกบกันตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทางขาออกฟ้า นี่นะแล้วก็เอาแขนลงมา เติบจัดท่าหน่อย จัดท่าหน่อยนี่ ได้แขนมาแล้วผมจะไปเร็วๆนะครับเพราะว่ามันแปลงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เอาหัวลงมานะครับ หัวลงมามีล้อสองข้างใช่ไหมล้อทางด้านขวามือแล้วนะครับให้ดันไปด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้ายมือตบมาข้างหน้า ล้อหลังพับเก็บ ฟ้าบ ล้อหน้าพับใส่หมวกเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเอากล้องขึ้นนิดนึงนะ เห็นหน้ายังเห็นหน้าแล้วเนาะ แขนด้านซ้ายมือเรานะครับผมก็คือขวามือหุ่นเนี่ยเอาออฟโรดมาใส่นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายเอาวากอนไปใส่ ยังไม่เสร็จอีกจะเสร็จแล้วนี่ฟ้าบ แผ่นข้างหลังนะครับจับกลางออกฟ้าบ เรียบร้อยครับ นี่ Boonboom Killer Robo เมื่อกี้นะครับลืมแผ่นลงหัวไหล่นะทุกคนก็ยกขึ้นมาได้นะครับนี่เหมือนหุ่นตัวเดิมเป๊ะเลยนะ มาดูจุดขยับนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยจุดขยับเขาก็ยังคง base on มาจากตัว Boonboomger Robo นะก็คือส่วนของแขนนั่นเองที่สามารถขยับขึ้นมาได้เนาะนี่นะครับ ไปข้างหลังได้ฟ้าบข้างหลังจะติดหางนะต้องกางออกมาหน่อยนึงเนาะแล้วก็หมุนได้นะนี่ประมาณนี้นะครับจะติดดีไซน์นะ ก็สามารถหมุนได้รอบนั่นแหละคือในคู่มือเขาเนี่ย มันสามารถถอดแขนออกมาได้นะก็คือแขนมันจะเป็นแบบ เป็นจอยแก๊ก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 อะเป็นเหมือนเฟืองนะครับผม ก็ไม่ถอดให้ดูแล้วกัน มันถอดยากใส่ยากเมื่อกี้ลองถอดเล่นแล้วล่ะแต่มันใส่ยากนะ และก็ส่วนขานะครับขยับได้นะเตะมาด้านหน้าได้นะครับ เตะไปด้านหลัง ตัวนี้จะติดแล้วนะได้แค่นี้นะครับผมแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้รีวิวตอนที่เป็น Boonboomger Robo นะครับนั่นก็คือส่วนข้อนี้ นี่ข้อตรงนี้นะ ตอนที่เป็น Boonboomger Robo เนี่ยผมบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคือขันน็อตต้องขันน็อตใช่ไหมแต่ในคู่มือเนี้ยผมไปสแกนดูมานะครับจริงๆมันน่าจะบอกตั้งแต่โรโบแล้วล่ะ Boonboomger Robo แล้วล่ะแต่ผมคงดูไม่ละเอียดนะก็คือมันสามารถถอดได้แบบนี้ อ๋อ อ่ะเห็นนะ นี่นะครับมันจะเป็นเหมือนจุกอะไรสักอย่างแต่ว่าบีบลงไหมบีบลงข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่ลง ก็ลงนี่หว่า ลงทั้งสองข้างแหละแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้ได้ นี่นะครับทุกคนก็จะเหมือนเราพับหัวเข่านั่นเองแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำมันแบบตรงเนี้ยเป็นแบบโค้งๆเนอะที่จะได้แบบสามารถหักลงมาได้เลย นะพอทำเป็นเหลี่ยมๆนี้มาก็เท่ากับว่า มัน ทำได้แค่ท่านี้ แล้วพอเราจะเปลี่ยนท่าคืนเราก็ต้องถอดออกมาเพื่อใส่เข้าไปนะครับผม เนี่ยก็งงเหมือนกันทำไมไม่ออกแบบมาแบบนั้น เคประมาณนี้นะสำหรับจุดขยับของตัว Boonboom Killer Robo นั่นเองนะครับยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งเผื่อจะลืมนะครับก็คือ Boonboom Danger นั่นเองนะ เครื่องแปลงร่างของ ตัว ร้ายหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเป็นเครื่องแปลงร่างหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันน่าจะ based on มาจากตัว Boonboom Changer เลยใช่ไหม Boonboom Changer ผมก็ไม่มีด้วยสิก็คือยังไม่ได้ซื้ออ่ะ อยากดูกันไหมถ้าอยากดูแบบของพวกพระเอกตัวเอกเดี๋ยวซื้อมาแล้วมาเล่นคู่กันอีกทีหนึ่งโอเคปะก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวนี้กันต่อนะครับ Boonboom Danger นะครับผมก็ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูตัวซีรีส์ของเขานะครับแล้วตอนนี้ก็เข้าไทยมาประมาณ 2-3 ตอนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งดูนะครับก็ based on มาจากเครื่องแปลงร่างของทาง boonboomger เขานะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นเครื่องแปลงร่างของไอ้3ตัวนี้เขาหรือเปล่านะครับผมเนี่ย3ตัวเนี่ย3ตัวตรงหน้ากล่องนะครับ เนี่ย3ตัวเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะ นี่นะครับก็มันจะมีลูกเล่นอยู่ หลากหลายมากเลยทีเดียวเหมือนกันนะผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเครื่องแค่นี้นะครับจะมีลูกเล่นเยอะนะทำให้ผมรู้สึกสนใจตัวเครื่องแปลงร่างของ boonboomger แล้วนะเดี๋ยวอาจจะนะต้องดูงบประมาณก่อน <laughs> ว่าจะมีปัญญาไปซื้อมาไหมนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่น ตัวเครื่องแปลงร่างนะก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ไปก่อนนะครับ ลูกเล่นแรกนะครับนั่นก็คือตัวการกดเนาะลูกเล่นที่2นะครับคือการหมุน แล้วก็รุ่นที่3คือการเอารถมาเสียบนะครับผมก็โดยที่การกดเนี่ยจะมีเสียงทั้งหมด6แบบนะครับแล้วก็การหมุนเนี่ยมีลูกเล่นทั้งหมด19เสียงนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถ้าผมไม่นับแล้วกันนะ ฟังเอา <laughs> นะ ก็ รูปร่างก็จะเป็นเหมือน มีต้นแบบมาจากตัว Boonboom Killer นั่นแหละเห็นนะมีสีส้ม สีน้ำตาล สีดำอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ตัวหน้าปัดไม้เนี่ยก็ดูเหมือนรู้เลยว่าเป็นตัวโกงนะครับผม สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นนะตัว XO ตรงนี้นะครับ ซ่อนค่อนข้างที่จะเนียนนะทีเดียวเชียว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ จิ้มตรงนี้แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ ก็จะเป็นถ่าน LRCC 2 ก้อนเนาะ ไม่มีที่คั่นถ่านมาให้นะครับ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แผ่นพาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับการเสียบรถเข้าไปเล่นนั่นเองนะ โอเค รอบๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย เปิดเครื่อง นี่นะครับ เปิดเครื่องมาก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะ นี่เปิดให้ดูอีกที นะ กด 6 ครั้งนะครับผม ไม่ใช่ 6 ครั้งดิ กดทีละครั้ง 6 เสียง โอเค 1 2 3นี่ก็จะเป็นทั้ง6เสียงของการกดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนแล้วเนาะ ต่อมาลูกเล่นหมุนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด19 เสียงอย่างที่บอกนะ แต่ว่า ก็บางทีผมหมุนไม่ติดขออภัยนะครับ ก็ฟังเอาแล้วกันนะ เสียงสุดท้ายจะเป็นเสียงระเบิดตุ้มๆๆๆนะ โอเค ไม่นับนะครับผม โอเคป่ะ เริ่ม
俺たちにはとっておきのウェポンがあるんでな。行くぜ、異端者。
オーライ。とっておきのウェポン発進。叩き上げ合体。ガンガン。
完成。
Boonboom Killer robo。アタック。
この boonboom killer robo でやってやるぜ。俺様のテクニックどうだい？おりゃ。バッファーム。こっちは違法改造でパワー増し増しだ。
マシマシだ。
こんにゃろう。ドリルは俺のロマン。ああ、やばいよやばいよ。
これ無理めなやつ。そんな。お疲れさんした。
หมดแล้วนะครับผม ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเนาะ หมุนยากทีเดียวเชียว อีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเอารถมาเสียบนะครับผม ก็คือเป็น Boonboom Killer Wagon นึกอยู่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตอนที่เราเสียบไปเนี่ย ตรงไฟตรงนี้มันจะขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวผมเสียบไปดูนี่ ปั๊บ เสียบเข้าไป แล้วก็ให้เรากดนะครับ ก็จะมีเสียงเนาะ
叩き上げ合体ブンブンキラーロボ。
นะครับผม ก็ลองเปลี่ยนคันซิ จะมีเสียงเหมือนเดิมไหม เสียบเข้าไป
叩き上げ合体ブンブンキラーロボ。
เสียงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองไปเอารถของฝั่งตัวเอกมาบ้างนะครับ ดูซิว่า มันจะเสียงเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าตัวพินเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการกดทับ แล้วก็เล่นเสียงใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูขอเวลาไปหยิบสักครู่ ก็ไปหยิบมาได้เป็นคลาสสิกนะครับผม ลองเสียบดูนะว่าเสียงจะเหมือนกันไหม ผิดข้าง ขออภัย เสียบ ก็มีเสียงแบบนี้นะครับ แต่ก็คือเสียงที่แตกต่างออกไปจากไอ้2คันเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีเจ้าเครื่องแปลงร่างของฝั่ง boonboomger นะครับ เสียงถ้ารถตัวนี้เป็นเสียงแบบนี้หรือเปล่านะ เสียงแบบนี้บอกผมด้วยนะ บางทีอาจจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าก็ซื้อมาก็คือหน้าตาแค่ต่างกัน เสียงเหมือนกัน ซื้อมาทำไมจริงไหม กดทีนี้มีเสียงไหน แค่นี้เองเหรอ โอเค ช่างมัน นะครับ แล้วก็ลูกเล่นสุดท้ายนะครับของไอ้เจ้าตัว Boonboom Danger นะครับ มันสามารถเอาไปเล่นกับตัวหุ่นได้ นะ ก็คือการเสียบด้านหลังนะครับผม นี่ ปรับกล้องมาหน่อย ขึ้นมา แล้วก็เสียบเข้าไปในร่องนี้ได้เลยนะ เอาตรงนี้ออก แล้วก็เสียบสไลด์ลงไป
バッファーム。
ก็ถ้าเรากดปุ่มเนี่ยจะมีเสียงแสดงเนาะ3ตัวเขานะ ก็จะเป็นเสียง เรียงลงมาเลยนะ ตัวผู้ใหญ่ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวเด็กนะครับ โอเค ฟัง
ああ、やばいよやばいよ。
これ無理めなやつ。そんな。お疲れさんした。
โอเค ประมาณนี้แหละครับ ถูกใจสาย pre Bandai กันไหมครับผมสำหรับ Boonboom Killer Robo and Boonboom Danger Set นะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวนี้นะครับ ตัว Boonboom Killer เนี่ยขายแยกนะครับ ตัวไม่แพงนะ ก็1,000 กว่าบาทนะเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็น P-Bandai นะครับผม ส่วน P-Bandai กล่องนี้เนี่ยมันก็คือจะได้ไอ้เจ้านี่มานะ ราคาก็โดดเข้ามาเยอะมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้มันแพงอะไรนะ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ คนเก็บหุ่นก็ซื้อตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบอยากสุดก็ซื้อเซตนี้ไปเลยนะ เซตนี้เนี่ยถ้าเกิดใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผม หาลิงก์มาแปะไว้ให้ที่ช่อง description นะครับผมก็ลงไปซื้อผ่านลิงก์ผมนะ ผมก็จะได้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ จากการที่ท่านกดซื้อผ่านลิงก์ผมนะ ผมก็เอามาเป็นทุนในการทำช่องนี้ต่อนะครับ หรือใครจะสนับสนุนเป็นการสมัครสมาชิกก็ได้นะ ตอนนี้คือมันมีสมาชิกแค่2คนไงทุกคน ผมก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรลงไปให้กับสมาชิกดี <laughs> เพราะมันน้อยนะครับ คืออยากจริงๆอยากตั้งใจว่าจะทำเป็น Exclusive เฉพาะตัวสมาชิกเท่านั้นก็มี แต่คือด้วยความที่มันไม่มีคนสมัครอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรลงไปนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดรักกันชอบกันเนี่ย ก็ จะโดเนทเป็นค่าของเล่นเลยก็ได้ หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ถ้าจำนวนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมหาคอนเทนต์พิเศษพิเศษเนี่ยมาให้เฉพาะแฟนที่เป็นสมาชิกแน่นอนนะครับผม โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนท่านได้ดูนะครับ ช่องนี้มันจะได้เห็นกันไปเยอะๆนะ จะได้เป็นของช่องของเล่นที่ใหญ่โตมากๆนะ ผมก็จะมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูเรื่อยๆแน่ๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ